สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้สีนี่เองเด้จ้าพี่น้อง สีชมพูจ้า บานชื่นจ้าบานชื่น สน สนบลู สนสีฟ้า สีน้ำเงิน สนใบพาย นี่ก็สน ลืมซื้อ อันนี้ชา ต้นชาจ้ะ ชาปัตตเวีย ดอกงามจ้ะนี่ ดอกสีม่วง เป็นต้นชาหกเกี้ยนบ่จ้ะ แต่ว่าหังเป็นชาปัตตเวียนะจ้ะ นี่ก็ตะโก ตะโกหนู ตะโกหนูจ้า นี่ก็ช่อนเงินช่อนทองจ้า ช้อนเงินช้อนทอง เอาไว้เห็ดบอนไซ เอามาเสียบต้นกิ่ง นี่กิ่ง นี่ต้นเดียวจ้ะ ก็แตกกิ่งแล้ว อันนี้ได้แล้วนี่ ต้นนี้ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ไม้มาใหม่จ้า ตะโกจ้า ตะโก ตะโกมาใหม่ นี่ ตะโก ตะโก ตอนนี้ก็ใหญ่พองามๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ก็มะขาม มะขามนี่ก็ข่อย ข่อยกำลังปรุง อันนี้ก็มะขาม มะขาม มะขาม มะขามมาใหม่ เดี๋ยวไปเบื้องต้นนั่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็แตกไปแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าตาเรามาแต่หึง นี่ ตะโก ลูกไม้ในสวน บ่แดดจ้า บ่แดด นี่เห็นบ่พี่น้องมันตาย ต้นนี้มันตาย นี่ไม้ตาย นี่ข่อย ก็ข่อย นี่ก็ข่อย กำลังได้พุ่มพี่น้อง นี่ก็กำลังพุ่มงาม นี่ก็ต้นมะขามที่ว่ามาตาเราว่าท่านได้แต่งดอกจ้ะ มาใหม่เนาะจ้ะเนาะ สิซื้อไว้ก็ มะขามมะขามจ้า ถ่ายให้เบิ่งแล้วคลิปที่แล้วนะคลิปสั้นๆนะ เฮ็ดเวียกอยู่ล่ะจ้า หั้งบ่เฮ็ดให้เบิ่ง ลองกล้องโทรศัพท์ ลองกล้องโทรศัพท์ มันสิถ่ายได้ยาวส่ำใด เนาะจ้ะ ย่างถ่ายไม้ในสวนให้เบิ่ง ถ่ายคลิปในสวนอันนี้ก็ กำลังขึ้น บ่แดดเนาะจ้ะพี่น้องมันเลยบ่แจ่มปานใดวะ บ่ได้หดน้ำมือสองมือพี่น้องเริ่มเหี่ยวแล้ว ฝนตกพอลิ้นลิ้นนี่ก็ต้องหดเด้อพี่น้องคันมันแดด ฝนตกพอรอไม่ตายคือเพิ่นว่านี่ข่อยน้อยนะจ๊ะ ข่อยเล็ก นี่ก็หมาก ปุ่น พอแต่งแล้วของว่าในแต่งอยู่ อันนี้ก็พุดป่า พุดผา นี่ก็ข่อยใหญ่ นี่ก็ตะโก ใบกำลังแตกกำลังต่อยอดจ้า ตะโกโนจ้าตะโกโนตะโกโชลากเห็นไหมจ้า โชลากเด้ นี่ต้นเอ็นต้นเอียง นะจ้ะ กระถางลีจ้ะ ถางลีเห็นปะ ตะโกใบน้อยจ้ะ แตกแล้ว โป่งแล้วว่านสิตายมันบ่ตายดอกพี่น้อง แตกแล้วจ้า ว่านสิตาย แตกแล้วอันบ่เขียวๆนั่น นี่ก็ต้นหนึ่ง มูนี่ก็ทางแบนจ้ะ ตะโก ตะโกหนูทางแบน จ้ะ นี่ ต้นนี้ก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ได้พุ่มได้ทรงแล้วจ้ะ นี่ ม่วนบ่พี่น้อง <laughs> นี่นะจ๊ะ แล้วก็นี่ อันนี้ต้นชา อันนี้เป็นหมากนะพี่น้อง ชาของเกียน หมาก ต้นน้อยๆเองดอกจ้ะ อันนี้หมากเล็กหมากน้อยจ้ะ ไม้เล็กจ้ะ นี่ก็ไม้น้อย ต้นช้าจ้ะ ต้นช้า นี่ก็ต้นชา อันนี้หมากเล็กหมากน้อย นี่ต้นช้าจ้ะ ช้าหกเกี้ยน ใส่กระถางน้อย แต่ทายเบิ่งสิมันงามเด้พี่น้อง ทายใกล้ๆก็เบิ่งงาม หมากเล็กหมากน้อยจ้า อีต้นช้าหกเกี้ยน นี่ต่อหมากเล็กหมากน้อย ต่อเขางามอยู่จ้ะ แต่ว่าเขาของน้อย มาจ้ะ นั่นก็งาม เป็นซากเบิดแล้วพี่น้อง นี่ก็หมากเล็กหมากน้อย ซื้อกับตาหักพี่น้อง งามบ่ นี่ก็หมากจ้า หมากเล็กหมากน้อยกระถางน้อย ทางพ่อยกไว้จ้า แต่ซากของงามเด้เห็นบ่ อันนี้ก็หมากจ้า แล้วก็นี่ พุดผา พุดป่า มื้อนี้พาเบิ่งไม้งามๆเนาะจ้ะ นี่ก็งามนะพี่น้อง พุดจ้ะพุด เห็นบ่ ต้นเขางาม นี่ก็หมาก หมากเล็กหมากน้อย นี่ก็ตะโกจ้ะ อืม นี่ก็ตะโก ตะโกงอธรรมชาติจ้ะพวกนี้ ฐานเขา ตอนนี้ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่ดอกแต่ว่าฐานเขาใหญ่เติบ นี่ก็ตะโก ตะโกหนูจ้ะ ตอนนี้ก็รากสวย นี่ตะโก นี่ใบแท้เขา ใบนี้มาใส่ตะโกหนู ฐานสวยคือกัน กระถางลีใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง นี่ก็ข่อยงอ ข่อยงอต้นใหญ่เติบจ้ะ ข้างหน้าส่วนมากที่มีแต่ไม้ ลีลาไม้งอนะจ๊ะเนาะ เพิ่นกับประกล้าเขามาถามเพิ่นว่าย่านมันแพง <laughs> ต้นนี้สองพันค่ะพี่น้อง ข่อยงอต้นบักใหญ่เลย สองพัน บอกราคาพร้อม เห็นบ่ งอแท้เด้ นี่เนาะจ๊ะเนาะ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนะจ๊ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้า สวัสดีจ้า